Do you know this place? $6.
$7, okay.
Okay.
Yeah.
โคตรอร่อย
អឺមកបងមើល
អាយកនេះអានេះបានច្រើន
អេអានេះបន្តិចបានណា
It's Cambodian beer. Cambodian beer.
One.
One, one. Hi, sir. Do you know this place?
Yeah, I know.
How much?
You want way, two way?
What?
One way, two way.
I go and back.
Yeah.
How much?
What time you come back?
In here in 1 hour.
1 hour?
Yes.
$8. Long Hoa.
Six
Yeah.
$6.
$7, okay.
Okay.
Yeah.
$7 and for real Cambodia, how much?
Cambodia?
Yes.
Cambodia.
Okay. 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 โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะกลับแล้วนะ แล้วแบบยังไม่ได้ไปลองสตรีทฟู้ดเลยนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ผมจะไปเนี่ยมันเป็น local streetfood นะครับ ซึ่งในแอปเนี่ยมันหายากมากนะ แต่ผมลองแบบปักหมุดใกล้ๆกับบริเวณนั้นนะ ในแอปเนี่ยราคามันประมาณที่$3กว่าๆเลยนะ ก็เลยต่อราคาเขานะครับที่นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าตามร้านค้าเนี่ยคุณจ่ายเงินดอลลาร์ไปนะ คุณจ่ายเงินดอลลาร์ไปนะครับ แล้วแบบเขาเนี่ยมาคืนให้คุณนะครับ ว่าเขามาคืนให้คุณเนี่ยก็คือเป็นเงินดอลลาร์นะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดจ่ายเงินดอลลาร์ไปเนี่ยเขาจะคืนให้คุณเป็นเงินกัมพูชานะครับ เป็นเงินเรียวนะครับ ซึ่งถ้าจ่ายดอลลาร์เนี่ยนับง่ายกว่านะ แต่ถ้าค่าเงินกัมพูชาเงินเรียวเนี่ยก็นับยากนิดนึงนะครับ ต้องมาคิดมาหารอีกนะ ถ้าเอาให้ง่ายๆเลยนะครับ1ดอลลาร์เท่ากับ 4,000 นะครับ1ดอลลาร์เท่ากับ 4,000 กัมพูชานะ คิดแบบตัวเลขกลมๆนะ ค่ารถเนี่ยก็7ดอลลาร์นะครับ เพราะในแอปเนี่ยมันก็3ดอลลาร์กว่านะ ก็โอเค ราคาก็เข้ากันนะ ให้เขารออยู่ที่นั่นเลยนะครับ ผู้คนหรือร้านต่างๆที่เปิดกลางคืนเนี่ยเริ่มเปิดแล้วนะ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับมีอีกที่หนึ่งเป็นสถานที่กลางคืนนะครับนั่นก็คือผับสตรีทนะครับ ก็ใครชอบแบบ สายปาร์ตี้อยากแบบบันเทิงกลางคืนนะก็ไปที่ตรงนั้นได้นะครับอยู่ใกล้ๆนะไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่นั่นเลยนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ครับทุเรียนกัมพูชานะ ราคาเนี่ย 15,000 เรียวนะครับ ไม่รู้ขายเป็นลูกหรือว่าครึ่งลูกหรือว่าเท่าไหร่นะแต่ผมเห็นราคาเขาติดไว้นะ ตรงนี้เนี่ยก็ผลไม้นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะผมคิดว่านะเพราะผมจำไอ้ทางตรงนี้มาจากในรูปได้นะ ไม่รู้มีตามรูปหรือเปล่านะครับ ไปแล้วไม่มีเนี่ย เสียค่ารถฟรีเลยนะ น่าจะตรงนี้นะครับ เห็น คนกัมพูชาเนี่ยก็มาตั้ง แบบปูเสื่อปูสาดนะก็มานั่งหาอะไรกินกันถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็แถวชายทะเลบ้านผมเลยนะ จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคyou waiting here?
No, over there.
โอเค
What WhatsApp? WhatsApp? You have?
No what app? You line a messenger?
Messenger.
นี่ messenger โอเค ผมไม่เล่น WhatsApp นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศประมาณนี้เขาจะให้ติดต่อกันผ่านทาง WhatsApp นะแต่ผมไม่เล่นนะ ไม่เป็นไรนะครับให้เฟซเขาไว้แล้วนะ เดี๋ยวลองเดินดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ของกินเนี่ยเยอะเลยนะครับ เสื้อผ้าก็มีนะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าเครื่องใช้ต่างๆนะ เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ local สุดๆเลยนะครับ แล้วแบบราคาเนี่ย ไม่ได้แพงนะ ราคาสำหรับแบบชาวกัมพูชาเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามีอาหารหรือว่าอะไรบ้างนะ นี่นะครับทุกร้านเนี่ยผมเห็นขายแบบนี้หมดเลยนะ ไม่รู้อะไรนะครับ What is this? โอเคเดี๋ยวผมลองซื้ออันนี้นะ This one set. Take away.
5 1.
Yeah. What is this? Soup? Yeah, this one and yeah. นี่นะครับส่วนใหญ่เนี่ยตามร้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้หมดเลย ตามร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนั่งประมาณนี้หมดเลยนะครับ ทุกร้านเนี่ยขายแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะ เมื่อกี้ผมเห็นเขาเปิด หม้อนะครับ เห็นเป็นซุปนะ อยากลองชิมดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นอะไรนะ นี่นะครับเป็นประมาณซุปเห็ดนะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบกินเห็ดอยู่แล้วด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับ ใครรู้เนี่ยบอกหน่อยนะครับ โอ้ โคตรอร่อย เสียดายครับ ไม่มีช้อนใหญ่ๆนะ ไม่ต้องปรุงเลยนะครับ อร่อยมาก ลองใส่มะนาวดูนะครับ มะนาวเนี่ยโอ้น้ำเต็มเลย บอกคำเดียวว่าอร่อยมากนะครับ And three. How much?
4 dollar.
Real Cambodia money
10,000 riel.
10,000.
4,000, 6,000. Thank you very much.
Okay, thank you. โอเคครับ แล้วผมก็ซื้อกลับมานะ ไอ้เจ้า ผมลืมซะแล้วเมื่อกี้ผมถามชื่อเขาแล้วนะ ผมลืมอีกแล้วนะครับ ชื่อว่าอะไรมูซฮันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นซุป นะครับ เห็ดนะครับ แล้วไข่ นะครับ ยิ่งใส่มะนาวเนี่ยแบบ อร่อยมากนะครับ แบบแซ่บมากนะครับ ร้านส่วนใหญ่เนี่ยก็ขายเหมือนกันหมดเลยนะตรงนี้นะ แต่ผมจะลองเดินอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับ ต้องระวังรถดีๆนะ เมื่อกี้เนี่ย 16,000 เรียวนะครับ ก็ประมาณ4 ดอลลาร์นะ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะครับ อาหารทะเลนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมกินเนี่ยรสชาติคล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะ ถ้าทำรสชาติไม่ต่างนะ ยิ่งใส่มะนาวเนี่ยยิ่งอร่อยนะครับ เนี่ยครับ คือทุกร้านเนี่ยขายเหมือนกันหมดเลยนะ ตรงนี้นะครับ มีเหมือนกันหมดเลยนะ ก็คือนั่งกินข้างทางแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่มีอะไรนะ ตรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้าอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอุ้ยผมเจอร้านแมลงทอดนะครับ
យកនេះមកកំប៉ុង
โอ้โหหอยตัวเล็กนี้นะ คือถ้าใครซื้อไปเนี่ยก็ขยันแกะนิดนึงนะ วัน
You like it? You try.
Thailand.
Good one.
ដាក់ចូល
Wow. អូហេមកចេញមក
វាអានោះមកកំប៉ុង10000មកដាក់
អឺមកបងមើលនោះ
អាយកអានេះបានច្រើន
អេអានេះបន្តិចបាន Cricket good.
How much?
10,000 រៀល
10,000.
បងឯង
គម្រោងវិនិយោគលើហេដ្ឋារចនា โอเคนะครับ ซื้อแมลงทอดนะครับ ที่กัมพูชาเนี่ยก็คือแบบแมลงทอดเนี่ย ขายดีและขึ้นชื่อมากนะ <laughs> ที่นี่นะเป็นแมลงทอดนะ พวกแมงป่องหรือว่างูอะไรเนี่ย ผมยังไม่เจอนะ ร้านแมลงทอดเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินดูตรงนี้นะครับ นี่ก็แมลงทอดนะครับ แมลงทอดเนี่ยขายดีนะ เดี๋ยวไปลองที่ห้องนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ลูกชิ้นไก่ทอดแล้วก็ซาลาเปานะครับ เดี๋ยวผมหารถ ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมืดแล้วนะ โอเค let's go มืดแล้วนะครับตอนนี้ ก็คือถ้าซื้อด้านหน้าเนี่ยก็คือต้องยืนกินตรงนั้นเลยนะครับ และตรงนี้เนี่ยมันเป็นถนนที่มีแบบรถผ่านไปมาตลอดด้วยนะ ไม่รู้จะเห็นหน้าผมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เพราะมืดนะ ก็เลยแบบซื้อกลับไปลองที่ห้องดีกว่านะ Yes. ซื้อ เป็นเบียร์พม่านะครับ เอ้ยเบียร์พม่าเบียร์กัมพูชานะครับ It's Cambodian beer. Cambodian beer. อ๋อ One. One.
ប្រាប់វាមើលបង
โอเค Thank you. โอเคครับทุกคนครับมาแล้วนะครับ ถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองรีวิวดูนะครับ คือไฟในห้องเนี่ยมันจะออกเหลืองๆนิดนึงนะ อาจจะทำให้เห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวผม ลอง อันนี้ดูนะครับ ซึ่ง ที่ผมคิดเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นขนมจากนะ ผมว่าใช่นะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ หรือว่ามันจะไม่ใช่ขนม นี่นะครับ อ๋อ มันเป็นแหนมนะครับ อร่อย มันคล้ายๆแหนมนะ น่าจะแหนมเนาะรสชาติอร่อยเลยครับ ถือว่าดี อันนี้น่าจะเป็น ขนมครกนะครับ ขนมครกจริงด้วย คือตรงนั้นนะครับขายเหมือนกันหมดเลยนะ ที่เป็น ร้านอาหารนะครับก็คือขายเหมือนกันหมดเลยนะครับ ขนมครกสูตรกัมพูชาครับ รสชาติเดียวที่ไทยเลยนะ แต่ที่ผมชอบนะก็คือ ซุปไข่สาหร่ายเมื่อกี้ ผมสั่งกลับมาด้วยนะครับ แล้วก็ให้เครื่องปรุงอะไรมาเยอะเลยนะ อร่อยมากครับ ต้องลองครับ ชื่อว่า มูซาฮันอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แมลงทอด แมลงทอดเนี่ยที่กัมพูชาเนี่ย เขาฮิตมากนะครับ เยอะมากนะครับ แต่ ราคาเนี่ยแพงนะ ไมค์ก็อยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ ราคาเนี่ยแพงมากนะครับ ประมาณ วันถุงละ 5,000 นะ 5,000 เรียวนะครับก็ประมาณ $1 นิดๆนะครับอุ้ยแต่รสชาติอร่อยนะครับ เขาปรุงอร่อยมากครับ ไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ แต่เขาปรุงอร่อยครับ ไอตัวนี้ ตามความคาดเดาผมนะ น่าจะเป็นจิ้งหรีดหรือเปล่า โอ้ สุดยอด อร่อย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ ไอแมงอ้วนนะครับ นี่ครับ อร่อยจริง แมลงทอดที่กัมพูชาเนี่ยโคตรอร่อยครับ ปรุงรสชาติได้เยี่ยม ชอบเลยครับ ใครแบบกินเบียร์นะแล้วกินกับแมลงทอดผมว่าเพลินเลยนะครับ ถือว่าแมลงทอดที่กัมพูชาผ่านครับ ยอดชะงัน ชะงันนะครับ อร่อยแปลว่า ชะงันแปลว่าอร่อยประมาณนี้หรือเปล่า มากัมพูชานะครับ ผมไปซื้อเบียร์กัมพูชามาครับ Cambodia นะครับ ผมกินเบียร์ไม่เป็นนะแต่จะลองให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไง ซึ่ง เอาจริงๆต่อให้ผมกินหมดกระป๋องหรือว่ากินไปนิดนึงผมก็ไม่สามารถบอกรสชาติที่แท้จริงของเบียร์ว่ามันแตกต่างกันยังไงได้นะเพราะผมไม่รู้นะครับว่าความแตกต่างของเบียร์คืออะไรเพราะผมกินเบียร์ไม่เป็นนะ ที่ผมไปลองเบียร์พม่าเนี่ยเบียร์มันก็คือเบียร์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าความแตกต่างจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมใส่แก้วมาให้ทุกคนดูนะจะได้เห็นสีของเบียร์ด้วยนะ นี่นะครับเดี๋ยวใส่แก้วให้ดู อันนี้เป็นเบียร์กัมพูชาเลยนะครับ สีมันสำหรับผมนะสีเบียร์ก็คือ มันเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าการเทเบียร์หรือว่ากินเบียร์อะไรยังไงเนี่ยทำยังไงนะ ชิมให้ดูครับ ผมรู้สึกว่ามัน นุ่ม มันนุ่มนะมันนุ่มคอนะครับไม่ได้แรงจนเกินไปนะ ผมว่ากินง่ายนะอันนี้เนี่ย ผมว่าโอเคนะสำหรับผมนะสำหรับคนที่กินเบียร์ไม่เป็นนะครับ โอเคอยู่นะครับนี่นะครับ เบียร์กัมพูชานะครับ กินง่ายดีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เป็นตัว หนุมานนะครับ ตัวนี้เนี่ย น่าจะมาใหม่นะผมเห็นเหมือนผมเคยเห็นผ่านตาที่ วันด้านะที่เป็นแรปเปอร์ของกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หรือเปล่า เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ สีเบียร์ก็น่าจะเหมือนกันนะเดี๋ยวลองชิมตัวนี้ดู กระป๋องเขาสวยนะครับ กระป๋องสวยนะทำสวยมากนะครับ แปลกๆเดี๋ยวผมใส่แก้วให้ทุกคนดู นี่นะอีกเบียร์หนึ่งกันเดี๋ยวผมนี่ครับ คือผมว่าแล้วทำไมมันแปลกๆทำไมมันเป็นสีนี้ มันคือเบียร์หรือว่าอะไรเนี่ย หนุมานแบล็ค คืออะไรวะ หรือว่าไม่ใช่เบียร์ หรือว่าเป็นน้ำโค้ก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเห็นมันขายในตู้เดียวกับที่ตั้งเบียร์หมดเลยนะก็คือไอ้หนุมานเนี่ยมันอยู่ในตู้เดียวกับที่เขาแช่เบียร์นะ แต่กลิ่นเนี่ย เหมือนเป็นเบียร์นะ หรือว่าเป็นเบียร์ดำ แต่มีกลิ่นกาแฟด้วยนะครับ ให้ผมคนที่ไม่รู้เรื่องเบียร์มารีวิวเบียร์นะครับ <laughs> จะลื่น โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวเบียร์นะครับ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับสตรีทฟู้ดซึ่งจุดที่ผมไปเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมีอะไรหลากหลายกว่านี้นะแต่ก็ไม่ได้มีนะครับซึ่งก็อาหารเนี่ยก็ ไม่ได้แตกต่างบ้านเรานะครับและไม่ได้แปลกตาจนเกินไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ได้มาน้อยมากนะครับสำหรับสตรีทฟู้ดที่กัมพูชานะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไทยแล้วนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับและให้กำลังใจผมเสมอมาและทริปต่อๆไปเนี่ยผมจะพาไปที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยจริงๆนะครับขอบคุณครับ สวย คือสวยแล้วนะครับคือผมจะกลับแล้วด้วยนะแล้วฝนตกหนักมากนะครับเดี๋ยวลงไปเช็คเอาท์ก่อนนะ ไม่รู้ว่ามีรถหรือเปล่าเพราะผมนัดเขาไว้นะครับ นัดเขาไว้แล้วนะแต่เป็นรถแบบอีกแบบนึงนะซึ่งน่าจะเปียกแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้เขายังไม่มานะรถยังไม่มาเลยนะ เขามาแล้วด้วยนะครับ เขามีที่กั้นให้นะครับโอเค ได้ ฝนนี่คือตกหนักมากนะครับตอนนี้นะ
โอเค
โอเค ตอนนี้คือแบบฝนตกหนักมากนะครับแล้วดีนะ รถเนี่ยเขามีที่กั้นนะครับก็คือถ้าเป็น3ล้อแบบนี้เนี่ย ไปสนามบินนะ5 ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ ก็10 ดอลลาร์นะครับ แต่ถ้าเป็นรถตุ๊กๆอีกแบบหนึ่งก็จะประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับประมาณ 6-7 ดอลลาร์นะครับ ฝนตกหนักมากนะครับโอ้
ขอบคุณนะครับ
เอากุล
ขอบคุณ yeah, that's good. ขอบคุณขอบคุณ same same similar. Okay, thank you so much.
Goodbye and เรียนซันเฮย <laughs>
Okay, hi.
Thank you bye bye
Okay, ปกติ
โอเค โอเคครับถึงสนามบินแล้วนะเขาส่งข้างหน้านะครับเดินไปนิดเดียวนะ ดีนะครับตอนนี้เนี่ยฝนไม่หนักนะ ก็คือที่นี่นะครับถ้าเรามาเนี่ย ปัญหาเนี่ยก็คือแบงก์เก่าๆดอลลาร์เนี่ย ลำบากนะ ก็คือเราเนี่ยแลกแบงก์ใหม่มาอยู่แล้วนะตอนเราแลกเนี่ย อุ้ย แต่เราจะมีปัญหาตอนซื้อของนะแล้วเขาทอนแบงก์เก่าให้นะครับเดี๋ยวผมเดินเข้าสนามบินก่อนนะ ข้างหน้าตรงนี้เองนะครับไม่ไกลนะ ฟ้าร้องแล้วด้วยนะครับ โอเคขอบคุณ thank you ก็นี่ภายในสนามบินเสียมเรียบนะครับตรงนี้ก็เป็นดิวตี้ฟรีนะ ซึ่งคนเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับช่วงนี้นะก็เลยแบบไม่ต้องรอคิวนานนะครับตม.แต่ช่องที่ตรวจกระเป๋าเนี่ยมีช่องเดียวนะจะมาช้าแค่ตรงนั้นนิดเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับดิวตี้ฟรีที่นี่นะ สนามบินเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับเดินนิดเดียวนะไม่ต้องเดินไกลนะ โอเคครับโดยทั่วไปแล้วก็ประมาณนี้นะในสนามบิน ของเสียมเรียบนะครับ ซึ่งของเนี่ยแพงนะครับ <laughs> ตอนนี้ฝนยังตกหนักอยู่อีกนะแล้วของเนี่ยแพงมากนะครับ แล้วที่เป็นปัญหาอะไรก็คือการจ่ายเงินนะ ถ้าเกิดแบบดอลลาร์เนี่ยแบงก์ดอลลาร์นะครับเก่าหรือยับเนี่ย ลำบากเลยนะจ่ายลำบากมากนะครับ เงินเดียวเนี่ยต่อให้ยับเนี่ยก็จ่ายได้นะแต่ผมมีไม่พอนะครับ เอาเป็นว่า จบเท่านี้นะครับสำหรับทริปสั้นๆที่เสียมเรียบนะครับก็พามาให้ดูนครวัดนะครับโชคดีนะครับที่มาช่วงแบบ ตอนที่วันเที่ยวเนี่ยฝนไม่ตกนะฝนมาตกเอาวันกลับนะ ไม่รู้เครื่องบินจะ เลื่อนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องดูนะเพราะฝนเนี่ยยังตกหนักมากนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเจอกันทริปต่อไปเลยนะครับเสียมเรียบก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ